มา
Die, bitch.
โอเค
It ends here.
ก็จะมี
Die, bitch.
แซมนะฮะ
Enough already.
คนแรกจะมีแซม ซาร่า แล้วก็อะไรอ่ะ อันนี้ไม่มีเหรอ
Enough already.
มอลลี่
Die.
นาธานนะฮะ
Enough already.
จะมีสี่ตัวละคร
Go to hell.
ซึ่งเราสามารถเลือกได้ อ่า เสียงมันสะท้อนหรือเปล่า สักครู่นะ โอเค ไม่น่าจะสะท้อน โอเคครับ แล้วก็เราเลือกเป็นคนนี้ดีกว่า ดูแล้ว
Enough.
Time to end this.
น่าจะ น่าจะดูเก่งกาจ <laughs> เหมือนพ่อมด โอเคครับ ก็โอเคจะมีโหมดปกตินะครับ กับโหมดฝันร้าย ซึ่งโหมดฝันร้ายเราเล่นไม่ได้ เราเล่นโหมดปกติก่อน เสื้อคลุมเลือกไม่ได้นะฮะ โอเคได้แค่อันเดียว สงสัยน่าจะมีแฟชั่นให้เรามาซื้อแน่นอนนะฮะ ต่อไป โอเค เริ่มเกม เสียงดังก็บอกได้นะครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะครับ เสียงดังไปไหม
U S A, two thousand six.
ประเทศสหรัฐอเมริกา
California's Coyote Valley is blistering under the summer sun.
ปี สองศูนย์ศูนย์หก หุบเขา ไคโยตี้ในแคลิฟอร์เนีย อืม
Anna Puerta,
แอนนาเปอร์
leader of demonic local cult The Watchers of Azazel, has not been seen for weeks.
ตาผู้นำ ลัทธิปีศาจประจำท้องถิ่น ไม่มีใครพบผู้พิทักษ์ แห่ง อาซาเซลมาหลายสัปดาห์ แล้ว
After her succession in two thousand four, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself.
หลังจาก สืบทอดตำแหน่งในปีสองศูนย์ศูนย์ สี่แอนนาหมกมุ่นอยู่กับความคิดที่จะเรียกตัวอาเซล อาซาเซล ออกมา
For two years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon.
เป็นเวลาสองปีที่แอน นาทดลอง พิธีกรรมที่พบในตำราโบราณ เพราะเธอพยายามค้นหา วิธีจะเลี้ยงดูปีศาจแพะ ซาตานเหรอ
The group fears that she has finally achieved her goal,
อันนี้คือซาตานเห รอ คนใน กลุ่มกลัวว่าเธอจะบรรลุเป้าหมายของเธอในที่สุด
but with disastrous consequences.
เพราะจะนำมาซึ่งหายนะ
As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what
ในฐานะผู้ติดตามที่น่าเชื่อถือที่สุดคน หนึ่งของเธอ คุณมาที่บ้านของแอนนาเพื่อค้นหาอะไรหรือใคร
or who has gone wrong.
ได้กระทำผิด คือเราต้องมาหาเบาะแสนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเนาะ อ่า เล่นได้แล้วเหรอ ทำไมมาดูมันมืดจังอ่ะ อ๋อ นี่ไงบ้านหลังนี้ปะที่เราต้องแอนนา ต้องมาอะไรนะ มาทำพิธี แล้วเราจะเข้าบ้านกระโดดได้ เข้าบ้านไง กระโดดตรงนี้ได้ปะ อันนี้ผมทดลองเล่นคนเดียวนะฮะ จริงๆเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับทุกคน นี่แหละ สิบสี่ ตุลาคม ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไล่ต้อนแพะเพื่อเข้าร่วมพิธีกรรมอัญเชิญ ดีนะ ฉันมีหญ้าแห้ง เยอะมาก ฉันเริ่มสงสัยว่าจะเป็นความคิดที่ดีไหมที่จะทำคนเดียว นาธานบอกว่าบอกฉันเสมอว่าฉันควรอยู่กับคนของฉันเมื่อถึงเวลา ฉันรู้สึกแปลกๆ เหมือนผิวของฉันกำลังไหม้ อืม คืออาจหญ้าแห้งอาจจะใช้ในการทำพิธีกรรมเหรอ หญ้าแห้ง เดี๋ยวเราลองสำรวจก่อนเข้าบ้านนะเผื่อมี keyword อะไรที่เราต้องใช้ อันนี้คือโรงนา อันนี้เหรอหญ้าแห้ง ใช่ไหม เก็บไปนะหนึ่งอัน โอเคทุกคน กด G เพื่อวาง item อ๋อ โอเค กด E เก็บนะฮะ กด G วาง เก็บได้อันเดียว อันนี้น้ำมัน อ่ะ อ๋อ เก็บได้อย่างเดียว อ๋อ เราต้องมาเก็บของตรงนี้แน่เลย เดี๋ยวเรา เรา เราเอามาวาง กดตัวชิปนะครับ ก็จะเป็น อ๋อ เสียงแมงวันตกใจ เฮ้ยเฮ้ย แม่ ปิดไฟด้วย เปิดปิด เปิดปิดไฟ โอเค เราเอาของมาสุ่มๆกันตรงนี้ก่อนนะทุกคน อืม หลังบ้าน นี่มีน้ำมัน หญ้า มีอะไรอีกวะ นี่กรงแหละ คุณต้องการกุญแจกรง แพ้เหรอ แพ้อันนี้ปะที่เราต้องไล่ นี่ไงกุญแจ เอากุญแจกรงแพะใช่ไหม Nice นี่คือทุกสิ่งที่ผู้พิทักษ์หวังไว้ นี่ก็เกือบจะถึงเวลาสังเวยแพะแล้ว และต้องเป็นฉัน การเข้าไปเกี่ยวข้องกับใครอีกในตอนในตอนนี้อาจทำลายความผูกพันของฉันกับอาซาเซล และจากนั้นเขาก็จะถูกเนรเทศ ทำไมฉันถึงตัวสั่น อืม เราลองเอา เอาฟางตรงนั้น มาวางไว้ อ่ะ วางไว้แถวนี้ก่อน อ่ะ เปิดออกมาลูก แมะ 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 ออกมา ไม่ อ๋อ คือเชื้อเชิญกันอย่างนี้เหรอ <laughs> ให้เราลงอย่างนี้เหรอ ให้เราเปิดประตูอย่างนี้เหรอ แม่ อืม ไป ลงต่อ เฮ้ย เสียงเงียบ เงียบจัดเลย อันนี้เก็บได้ไหม เก็บได้ เก็บได้ นี่มีอะไรกุญแจ ขั้น ชั้นใต้ดิน ว้าว โน้ตแหละ สิบเจ็ด ตุลาคม ฉันได้ยินเสียงของอาซาเซลในหัวของฉัน รู้สึกถึงความโกรธของเขาไหลพล่าน ในเส้นเลือดของฉัน ฉันรู้สึกเหมือนสูญเสียการควบคุมตัวเองและถูกเข้าเขาเข้าสิง ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันไม่สามารถหยุดคำพูดแปลกๆที่ไหลออกมาจากปากของฉันได้ ขณะที่ฉันพูดคำพวกนี้ลูกน้องของเขาก็เพิ่มขึ้นรอบตัวฉันละ อืม โอเค มีโน้ตแค่นี้นะ เอ๊ะ โอเค ไม่มีพริก อุ้ย มาถึงมีด มีดปักอยู่หน้าทางเดิน <laughs> เราควรจะไปต่อไหม ถ้าปักอย่างเงี้ย ลองดูซิ มี fingerprint ไหม <laughs> ไม่มี ไม่มี ไปต่อ จะเอ ได้ยิน เหมือนได้ยินเสียงหัวเราะ ใช่ไหม ได้ยินเสียงหัวเราะปะ ด้านซ้าย ด้านซ้าย เสียงเหมือนเสียงผู้หญิงอะ ทุกคนได้ยินไหม เหมือนเสียงผู้หญิงอะ โอเค งั้น เดี๋ยว เอ้ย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  อ๋อมันติดดับดับของมันเอง เสียงอะไรข้างหูอะ พูดอะไรวะ แสงอะไรอะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยแสงอะไรอะ น่ะทุกคนเห็นแสง แสง เห็นแสงแดงๆวะ ขยับด้วยอะ คืออะไรวะ โอ้ย ไม่กล้าไป เปิด เปิดสิ เปิด เปิด เปิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เชียร์เชียร์เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นตัวมันแล้ว แล้วเราควรไปทางไหน ขึ้นบันได โอเค มีทางขึ้นอยู่ มันน่าจะไปไม่ได้นะ <laughs> มันดักอยู่ทางทางเดิน โอเค ประตูนี้เปิดได้ปะ ไม่ได้ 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 เปิดไม่ได้ อ่า เปิดไม่ได้ ชิบหายแล้ว โอเค เก็บกุหลาบก่อน เราต้องเก็บให้ครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก <laughs> โอเค คือเหมือนมันบังคับนะ ผีผู้หญิง มันไม่ทำอะไรเราหรอ เออ ประตูนี้ ประตูนี้เปิดได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ นี่เปิดได้ เปิดได้ ห้องครัว ห้องครัว โอเค ปิด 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 เดี๋ยวมันตามมา โอเค โอ้ กุญแจ ห้องเด็กเล่น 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 อยู่ชั้นบนเหรอ มี fingerprint ไหม ดูดิ <laughs> หยิบมีดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ หยิบอะไรไม่ได้เลย เราจะหยิบได้แค่คุณ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ ดอกกุหลาบ เอ้ยมันไปแล้วอ่ะ นี่อะไรอ่ะเอ้ย ห้องเด็กเล่นข้างบนปะ ลองขึ้นไปดูนะ มีเซนว่ามันจะอยู่ข้างบนนะห้องเด็กเล่น ไม่ก็ห้องนอนอ่ะ อ่าเปิดได้เว้ย อ่าเปิดได้เว้ย เปิดได้ทั้งสองห้องเลยอ้าวมีชั้นบนอีกเหรอ นี่ห้องใต้หลังคา โอเค โอ้ย กลืนน้ำลายเฮือก ใครนั่งอยู่ ถ้าคุณมีตัวตนคุณจงออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่มีครับไม่มี <laughs> โอ้ยชิบหาย โอ้ยปิดประตูก่อน มามา โอเคอันนี้รูปพระแม่มารีนะฮะหรือว่าผู้หญิงคนเนี้ยคือแอนนา ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่อ่ะน่าจะน่าจะใช่แหละ แล้วก็น่าจะเป็นผี ที่เราเห็นเมื่อกี้ โอเคดอกกุหลาบนะฮะเราเก็บ เก็บเหลืออีกยี่สิบดอก โอเคเฮ้ยแต่ถังน้ำมันมันมีอยู่ทุกที่เลยอะเนี่ย ถังน้ำมันมีอยู่ทุกที่เลยเราจะเผาอะไรอะเราไม่มีไฟด้วย โอเคเรามาอยู่ห้องไหนเนี่ย อันนี้เศษซากอารยธรรมนะฮะ มันคืออะไรอะเศษกระดาษเหรอหรือเศษ เศษอิฐเศษผนัง มีกุญแจเฮ้ยเชี่ยตกใจ <laughs> มาอยู่อะไรในนี้เนี่ย คือเราต้องทำอะไรอะเราต้องไล่แกะเหรอ ไล่แกะลงล่างบ้านลงลงบ้าน กรงใต้หลังคา อ๋อกรงเรากรงอ๋อมา ลงไงต่อ คือเราต้องไล่แกะใช่ไหม ไล่แกะเพื่อไปทำพิธี แล้วแกะเราจะไล่ไงวะ โอเคมันไปละ ไอ้เมื่อกี้เราได้ยินเสียงเหมือนผีมันอยู่ฝั่งไหนวะ เราต้องไปห้องใต้หลังคาใช่ไหม มันทำอะไรเราปะ ลองเดินเข้าไปใกล้ไหม ผีไม่ค่อยน่ากลัวอะไรนะ มันไม่ทำอะไรเราอะ ฮัลโหล ไอ้ผีไม่ทำอะไรเราอะ เอ้า เนี่ยชนจะ
Uh, Cecil, forgive me.
<laughs> เอาปิดประตู <laughs> อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาล่ากัน โอเค เราต้อง เขาบอกเราได้กุญแจห้องนี้มา ไขเรียบร้อย แล้วเราต้องทำอะไรต่อ นี่ไงกุญแจ อย่างหนึ่ง ห้องอาหารเช้า ห้องอาหารเช้าน่าจะอยู่ข้างล่างแหละ ดูละ เอ่อ อันนี้รูปอะไรอ่ะ ตุ๊กตา แอนนา นี่นี่นี่ อันนี้คือแอนนานะทุกคน นี่คือแอนนา โอเค เราเก็บดอกกุหลาบต่อ เหมือนภารกิจมันเขาให้ไปไล่แกะแล้วลงไปน่าจะแท่นบูชายัญอะแล้วก็เอาฟางไปจุดเผาหรือมั้ง เราไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ่อ คือตอนนี้คือเราหลงนะฮะทุกคน คือเหมือนเราเดินมั่วละ <laughs> อ่ะ อันนี้กรงอะไรกรงแกะเหรอ โอเค เปิดละเรียบร้อย ไปเร็วลูกๆ โอเค โดด ทำไมโดด โดดน่าเกลียดจังกระโดดได้แค่นี้ <laughs> กระโดดได้นิดเดียว โธ่ โอเค แกะมันลงมาทางนี้ โอเค กุญแจ ห้องอะไรอะ ห้องนอนหลัก ว้าว แม่ ห้องนอนหลัก น้องไปไหนละ ออกไปยัง ออกไปแล้วมั้ง ไปดูดิ ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว โอเค เอาไงต่อดี <laughs> รู้สึกเหมือนหลง อ่ะ มีโน้ต มีโน้ต อะไรอะ ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ใช่ไหม ก็ดูเหมือนพวกมันจะกลัวแสง ฉันพยายามจะหยุดพวกมันแต่ช่วยด้วย ยกโทษให้ฉันด้วย พวกมันกลัวแสงก็คือ เราเข้าตรงนี้แล้วเปิดหน้าต่างได้เหรอ หรือว่าแสงอันนี้ ใช่ไหม มันคือแสง อ๋อ มันคือแสงไฟปะ แสงไฟนี้ปะ แล้วเราจะจุด จุดฟาง จุดไฟยังไงอะ เราจะเอาไฟจากไหนอะ ตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวดิ เว้ยเฮ้ย ไม่ได้ปิดไฟ เดี๋ยวดิ อ่ะ เราลองเอาไปโยนกองไฟตรงนั้นนะฮะ เฮ้ย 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 หันลำกลับ <laughs> เธออยู่ตรงนั้นก็ไม่บอก <laughs> โอเค โอเค ให้เธอเขาอยู่ตรงนั้นไปนะฮะ คืออาจจะเล่นไม่ผ่านนะ ดูทรงแล้ว เอ้ย ประตู อันนี้ประตูหน้าบ้าน ประตูหลังบ้าน โอเค ตรงนี้ปะอยู่ไหนวะ เว้ย อันนี้ห้องอาหาร มันพูดว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันกลัวแสงไฟแล้วเรายังไงต่อ ยังไงต่อ แอนนาสงบลงได้ยากขึ้นเมื่อความโกรธของเธอก่อตัวขึ้นแสง ยู วี ไม่ทำงาน เมื่อดวงตาของเธอเป็นสีแดง โอเคโอเค อ่า อ่า ส่องอีกทีดิ เอาแล้วเราทำไงวะเอาวิ่งออกสิจะรอทำไมล่ะ อ่าเปิดสิ เปิดสิแล้วแกะน้องเราไปไหนอะ เฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูมานี่ ไอ้หนูลูก ไอ้หนู ไปไหนแล้ว โอ้ยผีก็ต้องหนีแกะก็ต้องไล่ ปะโท ชีวิต ชีวิตทำไมมันช่างยากลำบากอย่างนี้ อ่าแล้วหลงอีกโอ้ย อันนี้ห้องใต้ดินโอเคไอ้หนูลงไป ใต้ตัวนึงก่อนนะฮะเราดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอันนี้โน้ตเราอ่านแล้ว โอเคซึ่งประตูทางขึ้นชั้นใต้ดิน อยู่ไหนแล้วอ่ะ อยู่นี่ปะ อ่ะนู่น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  ไอ้หนูไปนู่นลูก ไป แม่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 ลูกอยู่นู่นไปลูกหลังบ้านไป เออขึ้นไปที่ลูกขึ้นไปเอออย่างนั้นละสวยลูก เออแล้วเราแล้วเราจะปิดประตูไงถ้ามันแล้วโอ้ย โอเค ลองไล่มันไปหลังบ้านนะ แล้วหลังบ้านอยู่ไหนละ นู่นนะ เอ๊ะไปไปไหนแล้ว ไอ้หนู เออ อะไรวะ คลิกขวาค้างไว้เพื่อเผาปีศาจโอเค คลิกขวา อ๋อ แล้วยังไงต่ออ่ะ คือ เฮ้ยน้องมันกินฟาง อ๋อเราต้องเอาฟางล่อใช่ไหม อ๋อเอาฟางล่อ ทุกคนเอาฟางล่อให้แพะกินแล้วเราถึงจะจับได้ แล้วเราก็น่าจะต้องเอามา นี่โอเค โยเอ้ยยังไงต่อ อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วโยนโอเคจับแพะมาแล้วนะฮะ โอเคโอเคเข้าใจละ แล้วเราน้ำมันใช่ไหมอ่าโอเค โอเค โอเคโอเคเฮ้ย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 เสียงอยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเสียงเสียงจากนี่ โอเคทุกคนเข้าใจแล้ว คือเราต้องเอาฟางอ่ะไปล่อให้น้องกินพอน้องกินเสร็จปุ๊บเราก็สามารถ จับ จับแพะอะครับจับน้องมาได้นะ โอเค get get ละ get ละกินซะ เสียง เฮ้ยเสียงอยู่ไหนวะ เฮ้ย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 โอ้ย เออเอาเอาสิเออเอาสิยูวีพิฆาต โอ้ย เราเก็บตัวหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โอ้ย โอ้แล้วเราต้องมาอยู่ห้องเดียวกับผีปะโถ นี่ส่องอีกทีหนึ่งอืม โอเคโอเคโอเคจับได้แล้วจับได้แล้วไป โอเคโอเค โอ้ย อ๋อนี่ไงไฟติดไฟติดแสดงว่าแพะมันมีสิบตัวนะฮะทุกคน คือเราต้องกำจัดให้ครบสิบตัว โอเค ผีไปยัง ยังไม่ไปนะทุกคน กี่ตัววะเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมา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 เฮ้ยเราโอเคโอเคโอเคกระโดดขึ้นก่อน โอเค มาสิอีหนู เฮ้ยทำไมไม่ตายเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเราชาร์จไฟฉายตาห้างห่วงให้เต็มก่อนนะทุกคน นี่ จงแผดเผาไปซะ โอเคแล้วก็มาชาร์จแบตเตอรี่ใหม่ โอเค อ่าเหมือนจะออกไปแล้วนะทุกคน ยัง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 แล้วมาทางไหนอะ เออเอ้ยเอ้ยน้องมัน เอาฟางล่อน้องก่อนนะฮะ โอเค มาจากทางไหนวะ เอามานี่แกะ โอ้ย โอ้ยไป จงแผดเผาไปซะโอเคกินแล้วโอเควิ่ง โอเค น้ำมันน้ำมันน้ำมันเบนซินน้ำมันอยู่ไหน คือมันตกใจตอนที่ เราไม่รู้ว่าผีมันจะมาทางไหนอ่ะ แล้วเสียงมันหลอนนะมันวิ่งแบบ ตะกุยตะกายมาหาเรา โอเค ตัวที่สามนะ โอเค ไม่ไม่ไม่ชินไม่ไม่ชินกับเสียง ไม่ชินกับเสียงจริงๆ โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 หัวใจจะวาย หัวใจจะวาย เฮ้ยอะไรวะ ยังไงอะคือเราตายแล้วไงต่อ จบเหรอ คืออะไรอะเรามาเป็นแพ้แทนเหรอ?